อาบน้ำกัน โอ้ยกล้องก็กล้องเป็นไรเนาะ กระเป๋า เกือบลืมไปเลย เอาถูเข้าไปถูเข้าไปถูเข้าไป โอ้ยกล้อง กล้องเธอเป็นไรอีกกล้อง มุ้ยทาแป๊บเดียว จิงจงจงจิงจงจง ไม่ไรเดินแต่มองตึงโบอย่าเธอมองโบยังไม่มีโครงโอ้ยถ้าชอบก็จีบฉันได้เลย นี่เราจะเขียนว่ามินนะ เดี๋ยววะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนดู อืมอืมอืมเอาใหม่ ตรงนี้ใช่ไหม จะทำแบบนี้ จะสระอีใช่ไหมแล้วก็ไม้โทอันนี้คือไม้โทอยู่ตรงนี้ดึกแล้วก็นอนหนูอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยหน้าแดงตายหน้าแดง เสร็จเรียบร้อย อันนั้นแน่อย่าคิดจะดูนะ พวกคนไม่ต้องกลัวหรอกนะ ชิงจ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 ง ช่วยได้ ว่าแกมันสั่นได้ ถึงไม่มีผู้ชายมาชอบอย่างเนี้ย <laughs> เมื่อกี้หน้าแม่มีอะไรมาบ้าง